ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ สูตรตัวเลขแนวทางเน้นรูดก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ กับ สาม นะครับ ก็มานะครับ สามแปด นะครับสำหรับ สาม แล้วก็ สามหก นะครับสำหรับ สอง ก็มา สองศูนย์ แล้วก็ ศูนย์หก นะครับ เข้าไปจนถึงลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับ ก็มา หนึ่งหนึ่ง ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดศูนย์กับสี่นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์หกนะครับสำหรับสี่ก็จะมีศูนย์สี่ สี่หนึ่ง สี่ห้า แล้วก็สามสี่นะครับสำหรับสามตัวเด่นก็จะมีหนึ่งศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่ห้า แล้วก็เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็สี่ศูนย์สามนะครับ แล้วก็สามสามสี่นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้สี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ศูนย์นะครับ สี่สี่ เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ